Hi everybody, welcome back to JanTa Channel and Friends. สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมากันอีกแล้วกับช่อง JanTa Channel and Friends นะคะ วันนี้หนูมาสอนทุกคนในการสอนการที่เราจะทำแหวนนะคะแหวนแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่จากหนังยางนะคะ สีแดงและก็สีเหลือง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเค let's do it now. โอเคนะคะ เอาขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ หนูจะสอนก่อนค่ะว่าในการมัดนะคะ มีกี่แบบนะคะ ในการมัดเนี่ยมีสองแบบนะคะในการมัดเป็นอย่างๆนะคะคือเป็นเอามัดรวบกันให้เป็นเส้นยาวๆมาทำกำไลข้อมือทำเป็นสร้อยคอ หรือว่าทำเป็นแหวนนะคะ สามารถเลือกการมัดได้สองแบบ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ความสวยของแต่ละคนนะคะ
Okay.
ว่าจะเอาสไตล์ไหน ก็คือสไตล์แรกนะคะ ก็คือมัดแบบบางนะคะ ก็คือมันจะมัดง่ายๆค่ะ ไม่ปวดมืออะไรเลยเราจะใช้มือมัดนะคะ ไม่ได้อย่างนี้แล้วก็มัดมัดนะคะก็ทำอย่างนี้แล้วก็พึบพึบมาเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือสไตล์ที่สองก็คือมัดแบบแน่น ๆนะคะ ก็คือเราจะมัดแบบแน่นๆแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มัดมัดมัดแต่มันจะปวดมือกว่ากันนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ จะหวิววิวไปหน่อยแล้วก็สวยอยู่นะคะนิดนึง และอย่างที่สองนะคะจะสวยมากๆค่ะ ถ้ามีหลาย ๆ สีปนๆกันนะคะ แต่หนูมีแค่สองสีนะคะ ไม่รู้อีกสีหนึ่งหายไปไหน มานะคะ เดี๋ยวหนูจะมาสอนวิธีทำนะคะ แบบแรกก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นหนังยางนะคะ สีแดงน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเทมันออกมาก่อนนะคะ เทมันออกมาก่อน ก็คือถ้าของใครอยู่ในถุงหรือว่าเก็บเป็นไงนะคะ ก็คือเอามันออกมาค่ะ เอามันออกมาแล้วก็แยกสีกันนะคะ มาเริ่มกันเลย เราจะทำขั้นตอนที่1ก่อนนะคะ ก็คือเราหยิบมาสีหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไปใส่3นิ้วนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้3นิ้วนี้ เอาด้านที่คิดว่าตัวเองถนัดค่ะ แล้วก็ใส่3นิ้วนี้เข้าไปนะคะ โป้งชี้กลางใส่ไว้อย่างนี้ นะคะ แล้วก็หยิบสีอื่นนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ จับใช้ซองนี้จับ แล้วก็ เวลาจะทำนะคะ เราจะต้อง ทำให้ถูกช่องนะคะ ไม่ใช่ทำมาช่องนี้นะคะ ต้องทำช่องนี้ค่ะ
Okay.
ก็คือจับมันนะคะ แล้วก็ปล่อยมันออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่3นิ้วเข้าไปตรงนี้ นะคะ แล้วก็2นิ้วเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาตรงนี้เข้ามาในนิ้วโป้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สีแดง พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ จับเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ใส่3นิ้วเหมือนเดิม แล้วก็เอา2นิ้วเข้าไป แล้วก็เอานี้เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย จนกว่าคิดว่าจะยาวพอสมควรที่เราอยากต้องที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราค่อยหยุดค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะทำเอารวมกัน ก็คือทำท่าเดิมเลย แต่ของหนูนะคะจะเอารวมกันแบบอื่นค่ะ ก็คือเรานะคะจะรวมกันเราใช้จับแบบนี้นะคะ อันนี้2นิ้ว อันนี้3นิ้ว เอานี้เข้ามารวมกันอย่างนี้ แล้วใช้สีต่างสี ก็คืออีกสีหนึ่ง ก็คือเอามาเข้ามาอย่างนี้ จากนั้นก็มัดแบบเดิมเลยค่ะ มัดแบบเดิม อุ้ย ค่ะ อย่าดึงแรงเกินนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะขาดแบบหนู นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะเราทำเป็นแหวนนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในใส่เข้าไปในนิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะได้แล้วค่ะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับ EP แรกนะคะ เดี๋ยว EP 2 หนูขอต่อแบบแน่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของหนูนะคะ JanTa Channel and Friends ด้วยนะคะ
Okay.
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย